อ้าเธอ
ยังบนเคียนเนี่ยเฮ้ยแบบนี้เฮ้ย
เอาเลยแห้งเลย
บ่ได้เด้มาแล้
แห้งเลย สบายด
วเด้อว่ะกล่องข่อยมันแตกมันเป็นเงาเงาแบบนี้เนาะน่ะนี่
ี เป็นยังมันเป็นเงาเงา
เด้เป็นเงาน้ำหนาเจ้าน่ะบ่แล้วไม่น่าจะได้เป็นเงากล่องเขาไม่เป็นเงา อ่าสบายดีเบิดสุขุสุคนเห็นไหมอุ้มหลานบ่เอาไปเชียป้ากระเป๋าน่ะโอ้ย
อืม
มาสิมาพายแทนนี่สินักจะโฉดจะโฉดอยู่
อืม เบิ่ง
กระเป๋าเงินกระเป๋าทองผลึกแท้
เงินตินะ
อืมเด้เงินกะ
ได้เงินตรงใหญ่นอนรวย
เอาด้วยอยู่หั่นน่ะ
เด้
สบายดี
โดย
นอนกินนอนกินค่ะ
ลูกค้าบ่มีกันนั่งกินนอนกินแล้วอ่ะเดี๋ยวเซ็ตกล่องก่อนสบายดีจ้า
โดยสำบายดี
แม่ฮ้างลูกสองเด้อบ่แล้วติมันหยังนะหยังอะ
นี่
<laughs> มันได้มีพอลูกก็มีพออยู่บ่
ง่ายกว่าติด
เย็นเย็น
อืม
เป็นแบบนี้ต่างกันนะ
อยากนอนเลยบ่นอนมานี่
เกี่ยงไว้เนาะ
มาไร
เออว่านกกระทาเข้าไปก็ดีคือจะกินปิ้งนกหาบ่เห็นเออบ่
มีอยู่
ใช้เค้กนะเบิ่งดูเดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้
มี
เดี๋ยวสิ
ใช่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่
ขาวให้ตีนแล้วล่ะ
อู้งามขนาด
บ่ มันก็งามอยู่
ขอโทษขออภัยหลายเด้อเอฟ
ตัว
ซี เด้อเนาะ
ตัวนี้นั่น
มียัง
อันยังเหยียบ
น้องเบิ่งในรายการงามอยู่เห็นนะ
เด็กอันนี้อันอันเหยียบรถจักรเพิ่นตัวแหล่ๆนี่
อ๋อคิดว่ามันมันซ้ำเนานะ
บ่
ขาวดำมาก
อันนี้เบิ่งเงียงไปดูค่ะ
เบิ่งหัน
ตัวนี้นั่น
เอาคือดำ
อืม
เอา
บ่ขี่เสียดเพิ่นอันนี้หมากเพิ่นพูดจังเออ
ทา ทาทางไม้เด้
ว่าว่าให้ทายาบ่เตียงซื้อให้บ่ให้
เออ เป็นอะไรเปื่อย
ทา
ใส่แบบนี้นั่น
ทา
พูดในตีนก็ดำมากตีนเลยให้มัน
กินเบิดแล้วนั่นน่ะ
เอฟซีว่าอย่าพาแม่ไปหาหมอเด้อเอาบอก
จี้เบิ่งไว้
เอฟ ซี แน่แม่ตุ๊
หืม
บอก เอฟ ซี แน่เป็นหยังคือบ่อยากไปหาหม
ย่าน
อย่านหยัง
ย่านเพิ่นแทงเลือดคือไปโรงหมอมื้อน่ะ
อืมคือเล็กน้อยแท้
ปลานั่งบิ
บิวได้บิว
โอ๊ย
วเว้ย
โซได้
บิวสองโอ้ยบิวบ่ได้ย่านได้อเดี๋ยวนี้น้องบิวบ่ได้ย่าน
ย่าน
แทงกว่านั่งบิวอีก
เด้อ
เพิ่นไปแทงไปหยัง
แทงเลือดไปกวดชื่อนี่
อื้อ เจ็บก็อย่ามันเดือนหนึ่งสองเดือนก็อย่าอันว่าเฮาค่อย
เจ็บแล้วมันเจ็บไปเจ็บแต่นี่เนาะตัวมัน
เอาเฮาค่อยปัวไปเนาะ
พญาหลายละอย่าง
เกี่ยวกับพยาธิแม่นพยามันเกี่ยวกับพยาธิบาดนี้เราต้องรู้
มันหลายอย่างแน่ ตีนแน่ความดันแน่เบาหวานแน่มีหยังโอ้ยมีหยังเลือด
หยัง
โอ้ยลูก
อืม
เลือดอันเป็นเม็ดเป็นเม็ดก็ขึ้นหัวแน่เพิ่นเอาไปกุไปเมื่อนั้นได้มือไปโรงหมอน่ะ
โอ้ยตาย
อืม
บัดอยู่โรงหมอเลยคือ
เม็ดขาวขึ้นนั่นเลือดเม็ดขาวคนเดินน่ะ
เลือด เลือดจางหลายเพิ่นน่ะ
อืมบำรุงแน่
เพิ่นน่ะ
นี่บำรุง
แพทย์ว่าว่าขาดวิตามิน
นี่บำรุงน้ำกระท่อมนี่น้ำกระท่อม
นั่นก็คัดกินต้มข้าวมันมื้อนั่นก็ได้
โอ้บ่กวน
แม่นอยู่บ่เนาะนะ
ว่าหยอกเรากินน้ำผักไหม้หั่นแหละเจ็บอ่อนๆแอดอยู่บ่นั่นก็ได้
แม่นอยู่บ่ หอมอ่ะเอาเลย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 หุ่นหนังใหญ่เด้อนี่
ไปบ่ไปนำบ่เตรียมที่สิบหกนี่
โอ้ยบ่ไปแล้วซ้ำนี่แหละ
ไปบ่ได้แล้วบัดเนาะยันยันไปเต็มรถแล้วบัด
อืม
มื้อนั้นพอเตียวมันสิพา
ไปเขาเจ้าเดือดใช่เจ้าเดือดน้ำเขียวน้ำยังไปกวดธรรมดานี่นะว่าจะว่ายันเจ้าเดือด
น้องโมไป
เอ้า
น้องโมไปมาแล้วบัดนี้
นี่น่ะเพิ่นก็แทงนี่
ย่านไปช้างมัน
แทงแทงเขานี่แทงได้เพิ่นเฮ็ดวงวิกเมียนนี่แล้วก็เพิ่นก็ซักจุบเขาแล้วก็เพิ่นตั้งชั่วโมงคือว่าชั่วโมงหนึ่งเนาะเพิ่นก็มาโจกมาโจกก็บางคันเพิ่นก็บ่ให้เขาแล้วก็จุบพี่อีกนี่นี่จุบบังนี่อีกนี่
แม่นเพิ่นทดลองยาบ่คือจะเว้านี่
เออเพิ่นแบบว่ามันคำ
อืมทดลองยา
อ้อ
คำว่ามันเป็นบุญเป็นหยังก็เพิ่นแบบว่าบ่ซักเขาหั้นนะ
บ่
อืมเพิ่นลองยา
อืม อืมลองยาบ่ชักเลือดเอาเลือดเอาหยังย้านรถ
ลองยา บ่เลือดเพิ่นเอาพี่เลือดพี่พี่เอาอยู่พี่น่ะ
อื ม
แทงนี่
สิย้านไปซังเนาะ
เพิ่นลองเพิ่นลองยาถ้าว่าเจ็บน่ะเพิ่นสิใส่ให้ถ้าว่ามันคันน่ะเพิ่นสิบ่ใส่
บ่เลือด
อืม
ถ้าบ่เจ็บน่ะ
ก็ เลือดก็ปกติเฮาเคย
เจ๊อันเคย
คือ
เบิ่ง
อันไป
ประตูพงนี่คือผู้ถาพงใส่นี่ถาเผัชรนี่
อ นนั้นนี่คือกันลาวเวียดนี่ข้อยไปคือกันเราก็เฮ็ดวงกลมมีวงกลมไว้ก่อน
เออ
วงกลมไว้ถ้าว่ามันคันมันหยังบ่ว่ามันเจ็บมันหยังบ่เราก็สิบ่อันใส่เรา
บ่ใส่แล้วอื่นแพ้เนาะ
ก็ถามคันบ่บ่คัน
แบบเฮา เพิ่นก็ถามเฮาว่ากินยาเคยแพ้บ่
ถ้าเจ้าไปหยังซะได้หยังมาไปซื้อหยัง
เอายาให้พ่อเจ้า
พอยาหยัง
ยาเจ็บเอว
ยาเจ็บเอวโอ้ย
เจ็บเอว
ยาเจ็บเอวอ่ะ <laughs> ถูกหลาย
กินได้เจ็บเองบ่ได้กินได้เนาะ
อืม
บอกผิดถูกๆอยู่
ว่าอีนายโอ้โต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 เมียงนี่อะโตเมียงนี่คือจีนน้อยแท้นี่
เออ
นี่เด็บมือได้มันเล็บตีได้กลัวเล็บเฮาได้
อืมทาสีเขียวนึงติ
อืมเขียวยุ่ง
แต้มไปว่าคือแต้มถั่วแต้มหยังอะ
บ่แล้ว
เอาไม้ไม้ไม้ก้นถ้วยเลยอันนี้อย่างก็เขียวแห้งว่าดูว่าอ่อนๆเนาะ
มัน
เขียวอ่อน
เขียวอ่อน
สามเอ็ดผู้เขียวแฮง
สามสอง
โอ
สามเอ็ดเขียว้แฮงนี่เขียวอ่อน
ยนางเอ้ย
อันนี้เขียวอ่อนเนี่ย
สามเอ็ดบ่มี
อืม
จักเดือนก็สบาย
อีหยังคือสามสิบ
เดือนปลาย
บ่อันอันอันออกอันไล่นี่นะสักเดือน
เดี๋ยว เพิ่นว่าอิหยังคือสามสิบเพิ่นก็ขายสามสิบ
หืม
สักเดือนออกมานี่
เพิ่นคือสร้างหาชื่อหา
ก็เดือนปลาย
มากันนั้นซิมโทรมานะ
อืม
มาน้องเอ็มแน่
ทำกินข้าวสบายกว่านี้เนาะใหญ่เนาะ
แม่นเพิ่นยังมากินก่อนอดเอา
เซโน
เออ
เซโน
เออเออโอเค
ผู้บ่าวโทรนำ
อันแอบอีกว่ะ
โอ้ย
อัน
วันนี้งงะ
ลูก ลูกเจ็บตีนให้เบิดคืนขึ้นวานนี่
ไผ
ทำนี่แล้วเพิ่นไปนอนบ่ได้พากันนอน
น้องบีเอ็มเพิ่นเด้ ไอ้เนาะไอ้ซินโทรหากินนี่เล็บออกกินนี่ขั้วออก
ได้บัด
เป็นหยังคือ
จักแล้ว
อยู่เฮือนมอดพี่เดี๋ยวนี้
ไปเตะหยัง
ว่าลูกเจ็บตีนคือว่าไปดิ้นเดวๆงมปลาอยู่ใช่บอก
อ้าวบ่ฮู้
ลูกชายก็
บ่ได้ฮู้เลยบ่ได้เห็นแต่
มันนะ
คือมันงมปลาข้างในแท้
หากินคืนนี่ว่ามันเจ็บนะบัดหมอซินโทรมาก็ดีว่าไอ้เล็บขั้วออกเฮ็ดหนาเห็นว่าพิงไห้เนาะอยู่นำเพิ่นนั่งตะปอบเป็นไอซินค่ะ
ไปเหยียบหยัง
แต่แพงแท้
น้องบิวบ่อยู่สมอยสิมีเหงาแหละ พอเตียงไปฮับมื้อนี้
ได้ได้สามสิบพันเลย
โอ้ยข่อยบ่มีข่อยเบิดหลายแล้ว
โอ้บ่มีสิหยุดหยุด โอ้
ข่อยจ่าย
หัวละ
ข่อยซื้อเบิดให้เจ้าหลายแล้ว
ซื้อหยัง
เอาก็บ่กินเพิ่น
เพิ่นเอาไปเชื่องไว้บัว
เพิ่นได้แต่เสื้อแต่แพรเพิ่นน่ะ
บ่มีเงินต่อไปแล้ว
อ่ะถุงงามหั่นนะคือบ่พายในถุงงามน่ะแม่เอ้ย
แล้วมักได้นะ ถูกงามอึด
อันนี้
อันนี้อันนี้เว้าไปตามว่าทั่วไปเลยพ่อแม่พี่น้องเด้ออันนี้นะ <laughs> ต้องใช้คำนี้แม่ตู้นะ
อันนี้มัน มันโทรศัพท์มันใส่สำบาย
เอา สามสี่สิบแปดว่ะ
เดี๋ยวจะว่าเออวางเจนของร้านให้แล้ว
ไม่แล้วแต่
อย่าดอก
เออ
เบิ่งตีนน้อยนี่
สิบแปดสามสามสี่
เกี่ยงไว้แท้นี่
เขาจะใส่สีเขียวอ่อนค่ะ
สามสี่
เพิ่นเอิ้นเอิ้นเขียว
อันสิบหกที่สิบหกกับ
เขียวบ่
อื
สามสองนี่ผสมกัน
ม อย่ามัน
เราเป็นสียังบัดนี้
ของหลานเนาะนาง
สีเขียวอ่อนได้นะ
ออก
เนาะ
บนบนออกบนบน
โอ
สีบอล
ทองทอ้ง
เขาเอิ้นสีบอล
ย
สามสี่ก็งามย่อมพี่เนาะ
บอลทองบอลอ่อน
อืม
มันเอาเขียวได้
ทองทอง
คนหูหลังใหญ่
หนึ่งนะ
เนี่ยมือเท่แท้เหรอ
นี่คือแดงเลย
น้องจินนี่สวัสดีค่ะเดี๋ยวแม่ลูกสบายด
แม่ต้องเอาลองเบิ่งมาผมหน่อยีแม่ตัด
เถอะเด้อ
อ่า
ออกเบิดเลย
สบายดีเด้อ
สับออกเบิดละ
ให้อยู่บ่
โอ้แต่บ่นอนมันนี่จะเป็นหยังนอนก็นอนคนเดียวตื่นคนเดียวตื่น
วันศิลป์ยังหลายมื้อเนาะ
มันสินบ่
มันชินบ่
ให้กินลาเพบ่อยเนาะ
เฮียบอยอ๋อเฮีย น้ำคาราบอยเฮียบอย
เออน้ำตาละบ่อย
เฮียเฮียบอยใช่เฮียบอย
น้ำใช่ไหมอ่าคาราบอยเนาะ
เบบี้บอย
เบบี้บอย
อ่า
อ่า
อืมคาราบอย
เจ้าจักเฮียบอย
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งเอียงนะผู้หนึ่งคาราบอยผู้หนึ่งเอียงนะ
เฮียบอย เฮีย เฮียบอย
เฮียบอย เบบี้บอย
ให้กินเฮียบอยนะให้กินนะใครอยากกินได้เออกินได้ใครอยากอะไร
มีตู้ เฮียบอย
เฮียบอยเลย
อืม
เออเพิ่นให้อันมาแพทย์เพิ่นน่ะให้ให้กินนี่แล้วแพทย์เพิ่นน่ะ
อืมกินได้ไหมนะ
เฮียบอยนี่
เฮียบอยนะ เฮียบอยนี่
<laughs> เอากินหลายก็บ่ดีต้องกินเจ้า
เออให้กิน
ผสมน้ำผสม
น้ำบ่
เจ้าเพิ่น
จาง
ลายไปถูกวานขึ้นแน่นี่ก็ได้
น่ะเจ้าน้ำ
ๆเอ้ยหวานเนาะ
บ่บ่กินเด้อเลยข่อยกินแต่ข้าวกับน้ำยาหรอก
พอไปซั่นเลยติ
กินไปสั่งก็ผิดเนาะ เงินบ่หวานนะ
เพิ่นให้กินนั่นผักกับเออกินผักกับข้าว
ว่าว่าคอยคิดว่าอยู่แถวนี้นำเฮียบอยนะมียังว่าใช่ว่าเดียวที่เด็ด
พักบัด
กี่บาทนี่ได้
ไปกวดเพราะว่าขาดสารอาหารแบบ
เอากินผักกินปลาเซั่นน่ะเฮ้ย
ไปไปไปกวดแถว
เนี่ยสี่สิบบ่
ปลาข่อยกินหลายก็บ่ได้
สี่สิบปลายเลย
อ่าเป็นหยังคือว่าบ่ได้
ฮะ
แพงนะ
บ่อยากติ
นี่มันมันแบบนึงอะนะ คำกบนั่นมันใครแน่
เอ้ยกบเป็นกะติเฮา
ย่านได้บ่อยกบนะ
แต่ว่ากินก็กินได้อยู่หั่นน่ะ
ให้มาขายปลาดูเหลวอ่ะมาหาซื้อขายปลาดูเหลว
ก็ถามไปซื้อคนปลาตาหน้าพุ่นน่ะหน้าเราอยู่นี่น่ะ
มาไม่เป่าแล้ว ขาว
เฮ้ย
นั่นแล้ว
แล้วเป็นสีบาทไง ขอโทษขออภัยเด้อนะ ถุงยางก็ว่าปลาดูเหลว
<laughs> อย่ายอมแม่ เอ้ยน้องบิววันนี้ให้ทางพอเตียงเพิ่นไปรับเนาะพอเตียงสัญญากับน้องบิวแล้วว่าสิไปรับตั้งใจเพิ่น
อืมหนา คำแพง เนี่ยคำแพงคำแพง ไม่ตู่มืออะไรนะเด้อ
ไปรับเลยสิพาน้องบิวรีไปเที่ยวเลยไปเกลือปลาน้ำว่ะ
พาเยี่ยมบังลานเนี่ยเขาเดียวเห็นมาได้มามาบ่ได้จังว่า
ไผสิอยู่หน้าประตูบ่
ประตูได้จังว่าเราเมื่อยเด็กน้อยไปอยากไปเราไปเราว่าพอแล้วเราได้ดึงข้าวดึงน้ำมา
มาสีเจนนี่ก็ไปตู้สีคนละสีเลย หายกระมันมันหน่อยๆนึง
นี่จะได้นั่นเนาะ
ตะกี้โอ้ระดำเลยน้องน้องเจนนี่นี่สีดำ แดง
ใช่คือแม่แดงคือขาวอยู่
ฮะ ว่าวิดคิงเพิ่นดำเพิ่นมักมักบ่าว่าเพิ่นห้องอ่ะ
โทรเล่าให้ให้เล่ามาให้นะความใบชื่อเอานะ
บ่มีเบอร์แล้ว
อืมเอาโดดโดดอยู่แม่เลย
ขี่ไปแล้วนานแล้วน่ะทางแม่เฮือนน้ำคมค่ะ
เอา มาตากเหล็กได้นอนเดี๋ยวเนาะ
จักแล้วน่ะสิได้หลายแล้ว หลายๆที่แปะป่ารอบนี้เห็นป้าแม่ป้าจ้อยอันว่าบุญแม่เฒ่าซะอันเนี้ยแม่ตุ๊แม่บ่จันนี่ ก็ได้หลาย ป้าตายก็พอได้บ่อัดเอส เอมาเอมาทางนั้น
อายุนั่นแม่อะ เมื่อ
ก็นำเลย
ผมไปเย็นเด้อไปยันเห็นไห้ในนางเด้อ
ปล่อยงุ้มปลาแล้วไปยัง
นั่นเลย น่ามาชวนหมูเมื่อ
เบิ่งไหมปากมือนะ
อยู่
ในท้องผิวมีแผลอะไรอุ่นรานเลย
คอยเลย ไม่ดีอยู่ได้วีที่สองเนี่ย อยู่ ไม่ยังรถเรายังหลายแท้
เอาเฮียนเลิกมาเลย พอเพิ่นไปฮอดแล้วบ่เนาะ
เอ้า เออไปพี่เนาะกี่ว่ารถเมื่อพี่นั่งกินตื่นตัวนะ หมอรถเป็นแกบช่างเมื่อนี่วะ
ไม่ตื้อไม่ตื้อ ตื้อตื่นกระจกมัน
ตื่นกระจกตัวนะ
เออตื่นกระจกแล้วเอา
มัน มันย่อนกัน
สะท้อนกันเลย
เลย โอ้ยพอจะมาห่างบ่มีเพิ่นเนาะนี่
อ้าว
สบายเอ้ย
มาไหน ไม่เรื่องไม่ตู่นี่
ลูกคือแกไปสิเอาเพิ่นแกไปช่างเมื่อคำเนี่ยแต่ว่า
ป้าผิงยังบ่ได้มากำลังมาว่ะ
เพิ่นโทรว่าเจ้าไปหับเอาพิงบ่วะ
ตอนโทรหาข่อยอยู่อยู่นั่นล่างรถยนต์ปอทนะ
ตอนไหนตอนจักโมง
แต่วันสองโมงครึ่งสามโมงสองโมงเนาะ สองโมงครึ่ง
ข่าวอยู่เนาะ
ไปแล้วจ้ะ จะกำลังมาไปจ้ะ
ผิวปกติเลย
อืม
ผิวอ่อน
ครัวเบิ่นแล้ว
อืม
เหลือแต่ว่าเพิ่นยังเหี่ยวอยู่แต่ผิวตึง
อย่างนี้มัน
จาก
อีกจัง
สำนี้
เดือนปลายเนาะ
อืม
วันที่สิบเก้าจึงฮอดสองเดือน
แต่
อืม
เขาเป็นว่าเขาผูกแขนยังก็เอาอีกเบิดเดือนนี้เนาะ มันเกี่ยงกว่านี้เนาะอันนั้นภาษีใหญ่กว่านี้
เบิดเบิดเดือนนี้ก็เป็นเป็นเดือนที่สองที่สามด้วยวะ
นอน นอน
นอนอีกนอนอยู่ จะมาจ้าเอแล้วกี้นี่ เด้อไปเบิ่งนั่นให้ก็เด้ออันที่ข่อยเว้านะ
อืม
มันยังอยู่บ่กินบ่ได้ไปจ้ะ
มาแต่กะยาแหละ
ไปเบิ่งก่อน แต่มันสิยังเดี๋ยวจักจักสิเป็นหยังได้ข่อยก็ยังบ่ได้ฮู้
เจนี่ อืม
เฮ้ย ตกใจหมดเลย
จะกล้องไปไหน
<laughs> จับกล้องไปเฮือนครัวก่อน ตากเสื้อผ้ายังไม่เสร็จเลยซักเสื้อผ้า ยังเดือส่งยังไม่ได้ตากเนาะจะมาได้แล้วไปจากป่านนี่น้องเจนนี่กับมานอน ซักเสื้อผ้านะเฮียน้องบิวดี้นำ มื้ออื่นนี้ถ้าเพิ่นไปนั่นใส่ชุดกีฬาเนาะพี่น้องมื้อวันศุกร์เพิ่นให้ชุด กีฬาสีฟ้าเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่งปะรุงเบิ่งชุดนักเรียนเพิ่น แห้งแล้วบ่ลืมเนาะ โอเคแห้งแล้วคิดว่ามันยันบ่แห้งซักบ่ฮะ มืดฟ้ามืดฝน เบิ่งอันนี้ก่อนเบิ่งแนวกินให้แม่ตู้กัน แต่แม่ตู้กินบ่ได้ดอกให้แล้วเอื้อยเพิ่น เมื่อเช้านี้โทรให้เพิ่นมาเอาหมากมังคุดเนาะ แล้วก็หมากกระทันมาเช้านี้แบ่งให้เพิ่น อืมเบิ่งตู้เย็นก็ได้ อาหารสุกเนาะให้พี่น้องว่าเตียงมันซื้อมาเมื่อคืนนี่บ่แม่นอันที่เพิ่นถ่ายคลิปน่ะบ่นี่รับแบ่บ่เนาะ จงไว้ชุดหนึ่ง เดี๋ยวว่าประตูเราอยาก ป้าไปก็มีตู้กินบ่ได้ ใส่เพิ่นก็กินบ่ได้เนาะ ก็สิเอาอัน หน่อไม้ถุงมีตู้อันนี้ก็ได้ ตู้เตี้ยเพิ่นเฮ็ด ตู้น้องบิวเฮ็ดเนาะ สิเอาอันนี้ให้เพิ่นก่อน หมากกล้วยมันตะวันน้องเมฆ เมื่อเช้านี้ใส่อันพอน้องบิวเพิ่นเอาไปให้น้องเมฆเพิ่นกินอยู่เนาะพอพอเตียงเพิ่นลืมเอาให้ จงไว้ให้เพิ่นอยู่ วืนก่อนเนาะ นี่ก็สิปันกันผู้ใดมีแหละพี่น้องพอได้กิน กล่องกับบุบบับนี่เด้อเนาะนะกล้วยไข่ได้กล้วยพี่น้อง ได้เลยเนาะ แบ่งแนวกินให้ทั้งแม่ ทั้งเอื้อยกัน นานๆที่เพิ่นมาดิดน้ำ สี่หกหกในเฮือนก็ได้เก็บอันหนึ่งมัน ไปหมองหนึ่งเหลืออันหนึ่ง เอาให้ตู้ไปใส่
มาถ้าลูกไอ้เต้าก็เมื่อยสิเนาะ
ได้ไหม
เพิ่นนะบ่จักหลายอย่างหลายแนวว่า
อืม ไอ้ดีมันนั่นดีอะสติงนะปะเตะ
อืมห่ออยู่
ติงติงก่อน
มันบวมไม่ชื่อเดี๋ยวนี้
อืม
ต่อไปเราเบิ่งน้ำกันจะขี้เป็นอะไร ขี้งออยู่นี่ขี้งอยันได้ปาก อันนี้เพราะว่าเหตุเนี่ยดีได้มันนั่นน่ะประมาณนี้เดี๋ยวมันดำคือดื้ออยู่นะ
เอาเพิ่นเอ็กโกนั่นเนาะเพิ่นนั่นบ่เพิ่นเอาใบมาให้เบิ่งนำบ่เอาใบนั่นน่ะ
หมอเพิ่นให้เบิ่ง อืม ถ้าเพิ่นให้เบิ่งดีได้อเพิ่นนอนอยู่หั่นได้เพิ่นให้เบิ่ง
อืมนั่นแต่มันโฮมบ่
อืม
ชุดแต่เพิ่นแต่มันโฮมบ่
อืม ช้ำนี่ได้ไดมันดำนะ
นิ้ววะเอ้ยมันเซตติ้ง
แต่จริงนะแต่บัดนี้เอาลูกก้อนเบ้าก็ซ้ำนี่เดียวมาลูกก้อนเบ้าน่ะเป็นน้ำเหลืองๆอยู่ในมดลูก
ต้องตัดบ่ดู
ปาดออกแล้วเนาะผ่าแล้วอะปาดอยู่บ่ดุถ้ายกบ่ดุบ่แห้งแล้ว
ต้องปาดบ่
อืมลูกบ่ได้ลูกเลย
บ่ได้แล้ว
เอาละเลี้ยงเจนี่พี่ได้บัด
เอาอีกเขียวคนหนึ่งให้ค่อย
อืม
เอาผู้ชายมาคือผู้หญิง
ยิง
เอาเอาบ่
เอาเจนนี่เดี๋ยวเจ้าเอาไหมเจ้าน่ะข่อยสิเอาเจนนี่นี่
บ่แล้วเอาตัวใหม่แล้วว่ะเอาเอายุงบ่
เจ้าเอาไหมเจ้า
เอาบ่ค่อยจะให้
บ่แม่ อ่ะแม่นี่เราเสียหายนี่
เอาแม่เอามาแม่
เอาบ่ ผู้หญิงหรือผู้ชายอันไหนก็ได้บ่ผู้หญิง
เอาผู้หญิงเอาผู้หญิง หมอได้กระเทย
บีเอ็มบ่บ่
เอาเอามาลูก
โอ้ยเอาแล้วมันใหญ่ดิ
เอาให้เงาแล้ว
พอได้เป็นงุ้มป่าบ่
บ่ไหวแล้วข่อยมันดื้อ พอได้งุมปลาให้กินบ่
บ่ครับปีหน้าสิบ่ดื้อเพราะจากควมเนาะถ้าสอบสามปีสิบ่หยังสองปีหนึ่ง
จักปีนะ
ข่อยเสียมาข่อยเสียมาอันนั้นหรอก
เดือน กับหามื้อนี้
กูบ่ไปฝากโรงเรียนน่ะมีเต็กดิ
ผ่าโอ้ยไม่เต็กแหละนะ
มีเงินมีหยังอีกบ่
เงินคำก็มีชื่อนมสิบ่รอดได้ กินโกโก้ได้บัดนี้
อืม นี่กินโกโก้
อันโกโก้เป็นซองอะเด้ ซงเอานะตัวติ่นน่ะเด้
มันกินได้บ่เด็กน้อย
จักได้ว่าก็เฮ็ดไปนะ
เจ้าก็โพดดอกให้ลูกกินโกโก้นิดหน่อยกะโกโก้ก็สแม่นอยู่ถ้าส่งให้เขากินลำ
เป็นยังนะ
พวกโอนตัวมันติดยังคือเนาะ
เทื่อ โอนตินก็ยังให้กินลำเทื่อถ้ากินตลอดเลยเช้าแลงเช้าแลง
มันเป็นเบาหวานข่อยว่าเพราะมันมีน้ำตาลนะ
มันกินแทนกินแทนกินแทนนมได้ได้บ่
แทนนมเลยแล้วนมบ่ได้กินเลยแต่หึงเลย
อืมเบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้อง
เจ้าก็
กินยังซะ มันกินอยู่มันก็บ่ได้เป็นหยังได
เออเป็นหยังย้านว่าสุขภาพภายข้างหน้าหั้นแหล้ว
แม่นอยู่บ่เป็นเนาะมันก็บ่เป็นหยังแต่มันก็กินแซ่บแล้ว
แต่ว่าบอกไอ้แม่อยู่มื้อเช้าเขาสิเป็นเบาหวานทำไมเพราะน้ำตาลหลายเด้
เอ้าก็แนวนี้แล้ว
จักได้สิว่าใส่เครื่องซองเลยใช้น้ำหลายๆเอา
ซองหนึ่งก็เต็มเต้ายาวนี่อืออยากเทื่อละซองเทื่อละซองเด้
อืม มันก็ตายได้ไปสิมันยังเปลืองกว่านมอีกเนาะเพราะมันแพงเด้นี่ถุงหนึ่ง
บ่บ่แพงปานใดแต่ใครก็นมอยู่
เจ็ดสิบแปดสิบใช่บ่
บ่ส้มหนึ่งห้าสิบห้าพัน
ในหันข่อยจ้ะ
ส้มแดงได้
อ่ะหันข่อยก็หาสิบหายเบิดแล้วบ่จ้าเงินบ่
ส้มแดงห้าสิบห้าหั่นในร้านก็ห้าสิบห้าซื้อมื้อน่ะ
มันยังอยู่
กินอันนมแล้วนี่ว่าใครไปจัก อันนมยังหาเงิน อเมริกาบ่
พอหมดนะ
อเมริกาเออ
โฟร์โมดอเมริกา
สามแสนจังได๋นี่บ่
เอาเด้อ มันถึกอยู่ว่านมตัวนี้บ่
เอ้าตะกี้ก็สองแสนห้าสองแสนหกกันเนาะ
บ่กินพวกอันนี้นะพวกพุ่นพวกหยังมันชุ่มสีนเจ้าก็
คุณบ่ได้กินเด้อถ้านมอีแม่ซื้อเมื่อยังบ่กินนมอะไร
บ่เพิ่นเจ้าชงให้ลูกเกกินโกโก้โกเก๋เด้ มันสิบ่ดีต่อเด็กน้อยแท้
จักได้อีแม่
นักเลงอ่ะลูกนักเลงเลย
อี
บ่มัน
อีแม่ก็กินอยู่ได้อีแม่ลูกอัน
พอจะมันจังแดกเขาเด็กเขาแม่มันจักจะลำ
แดง
เออ
เขาลำเขาเนาะ
มันมันให้กินได้
มันลำคือสีโกโก้เลย
นอน
ให้กินได้ก็บ่แม่นสิว่ากินแบบว่าต่างนมเลยหั้นน
อืม
กินประจำบ่ได้เลย
ะ
อืม
แต่ก็บ่ได้ซื้อนมให้กิน
เจ้าก็
ดีแล้วเราบอกนำเป๊ปซี่ให้ลูกเรากินแทนนมได้
เด้อ <laughs> มันแล้ว
แต่ว่าเป๊ปซี่มันแพงโพด
มันแล้วอะไรก็ยาดิ
เออเป๊ปซี่มันแพง
แพ็คหนึ่งสิฮอดแสนเลยติ
มันแล้วก็ยาวอ่ะ
อืมแพทมือนะแพทเลย ขวดหนึงก็สิบพันเลย
เอาบอกก็ลืมเลย อ่าเมื่อก่อนนะน้องเอ็มให้นะ
มา
น้องบ่คืออ้าย
อ้ายเนาะอ้ายอ้ายเอ็มลูกหลานแม่ไม่ตกเลยตกใจเลย
อ่ะ
อันนี้ก็เวลาอุ้มมันนอนปงแล้วตื่น
ให้ค่อยซานี่เจ้าเอาใหม่เด้อ
สี่
มา
ค่อยซา
โมงเลย
เดี๋ยวถามว่าเตียงกันเด้อเพิ่นสิผลิตให้บ่
เมื่อกัน
ค่อยสิเอาดอกอันนี้
อ่ะรอดได้ได้ง่าย
เอาไหม
บ่ลูก
อยู่
บ่ลูกก็บ่ดีเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย
กลับมาเด้ อ สบายดี
อยากได้ลูกก็ยากแล้ว
โดย
แม่ใหญ่ถ่ายอยู่
บัดนี้
ไปแม่ใหญ่กับเมื่อไรแม่ใหญ่
ยายได้นี่
แม่ใหญ่ไปเอายายืนยาคือเก่า
ยาย ยายที่เที่ยวบ่อย
ยาเฮ็ดบ่
อยากได้ลูกก็จักได้ใดพี่น้องเอ้ยคิดคิดขี้ง้ออยู่นี่เดี๋ยวนี้
ถ้ามีลูกนี่ต้องต้องมีแล้วมีปัญหาเลยค่ะถ้าว่าท้องหาหยังต้องมี
อืม ได้อยู่คิดขี้ง้อแบบว่าย้านได้ปาดกับปานนี้ได้สมมุติบ่ได้ปาดก็ถามว่าเราตั้งท้องนี่ย้านว่ามีปัญหาภายข้างหน้าคิดย้านอยู่เลยเดี๋ยวนี้
อืม อ่า เถื่อท้องหาหยังหาหยังต้องมีแบบลูกเจ้าไปเจ็บนั่นเจ็บนี่เขาอุ้มลูกอุ้มท้องหยังเนาะ
อ้อ อือไปสิได้ปาดลูกออกอีกมันแฮ่งหนักอีกไง
อืม
คิดหนักอยู่เลยเดี๋ยวนี้นะ
แต่ว่าเราต้องก่อนเราสิเอาลูกเราก็ไปเบิ่งตรวจภายในเราก่อนตรวจลูกเราก่อน แต่ว่าที่แน่ๆเราต้องปัวมดลูกเราอยู่ซะ <laughs> ยากอีหลีเด้อพ่อพี่น้อง
แต่ตอนนี้ก็เรื่องอยากได้น่ะอยากได้ลูกค่ะแต่ว่าเรื่องพร้อมน่ะก็ยังบ่ค่อยพร้อมปานใดหนึ่งมาสุขภาพสองก็คือเรื่องการเงิน
อืม สิว อ่า
อืมมีสองเรื่อง
แม่ซุมื้อนี้ถ้าว่ากินนมแม่น่ะใครอยู่เนาะมันเกิดมาแล้วว่านมแม่ก็บ่มีหยังซี้นะ
แม่น แม่นสองเรื่องนี่แหละเดี๋ยวนี้นะหนึ่งก็คือสุขภาพเราบ่บ่แข็งแรง
อิหยังเดี๋ยวนี้อะ หยังแพมเพิร์สเนาะแล้วก็ทิชชู่เปียกอิหยังแหละ
แพมเพิร์สเช็ดชู่เปียกแล้วก็บางคนก็ข้าวนม
นมเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ก็กล่องได้เป็นแสนเลยอันข้าวเกือบแสนแล้วจักเนาะ
หลายอย่าง แม่นจักอันเครื่องใช้เครื่องหยังเพิ่นนี้เนาะ
หก หกสิบปลายเจ็ดสิบ
บัดนี้เราก็สิบ่ได้ไปไสอีกบัดนี้ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปไสเราก็สิบ่ได้ไปอีกเอาแต่ลูกกับเมีย
แม่น เอาละ ขออันข้าวน้ำเหล้าเราและต้นเลย
โอ้ยข้าวน้ำเน่าก็สิฮอดใช้นะพี่นาง
ต้นจะได้ต้นแล้ว เออเราตกใจ
เอาบัดนี้
น้องจินนี่
อืมเรื่องอยากได้อยากได้อยู่พี่น้องเอ้ยเห็นลูกเห็น
เพราะว่าถ้าว่าจดไว้นะเงิน ยันหลายล้านอยู่น้องอยู่นะ ตั้งแต่เกิดวะ
โอ้
ตอนนี้ก็สามปี
ขอยว่ามันฮอดร้อยร้อยกว่าล้านสองร้อยพุ่น เว้าเลี้ยงเด็กน้อยเลี้ยงไปวันเนาะ
คิดเบิ่งเนาะเพิ่นเพิดกับถุงหนึงเกือบสะถุงหนึงสามแสนนะพระเจ้าเพราะว่าสาวเพิ่นบ่ค่อยซื้อนมแล้วก็บ่ค่อยซื้อข้าว
ขนาดขนาดสมมุติว่ากินนกินนมแม่นี่ข้าวก็ข้าวอันแบบว่าซื้อเอาแล้วก็กินนมแม่นี่ยังซื้อเพียงพอเพียงเพิดก็เบิดบ่ได้แม่นง่ายเลยเนาะ
แม่น มันง่าย มันเพิดกับว่านี่คือน้องน้องเจนนี่นี่สิให้เบิ่งน้องพี่น้องเอ้ย
บ่ได้สิง้อหยังข้อย
ถุงอันนี้ยี่สิบสี่ชิ้นนี่ยี่สิบสี่ชิ้นนี่
อืม
เก้าสิบห้าพัน
เกือบแสนหนึ่งเด้
อีกห้าพันกีบเป็นแสนหนึ่ง
อืม
แสนหนึ่งกับสองร้อย
ร้อยปลาย
ร้อยปลายเนาะ
ถ้าเงินขึ้นทุกมื้อนี่น่ะบัดนี้เราก็บ่ได้หาเงินอันนั้นบัดนี้
ว่าเออ อ่า
หาเงินกีบบัดนี้
อันนี้มันบ่ฮอดอาทิตย์ซ้ำถ้ามันนั่นเจ็บท้องเจ็บหยังเรื่อยหั้นนะ มันหยังก็ซื้อมันหยังก็ซื้อบาดนี้มันหยังก็เครื่องของมันแพงขึ้นเนาะ
อื ม เมื่อยพี่น้องเอ้ย ขนาดว่าบ่ได้มีลูกมีเต้านี่มีแต่สองผัวเมียมีครอบครัวพ่อแม่ซื่อนี่มีแต่ผู้ใหญ่เบิดก็ ยังบ่ได้แม่นง่ายเลย
จะได้ถามว่า
ถ้าว่าเราแข็งแรงดีเนี่ยก็ ถ้าบ่มีบ่มีเงินมีคำอายุอันนะสุขภาพเราแข็งแรงดีก็ยังไคหน่อยหนึ่งนะบ่นี้สุขภาพก็บ่แข็งแรงเงินก็บ่มีปุ๊บพี่น้องเอ้ยคือช่องบางหนึ่งนี่ก็ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งอ้ายทั้งสาวเงินสามสี่คนเป็นเบิดทุกคนพร้อมกันเลยน่ะ
เหลือแต่อัน
สิเอาเงินมาแต่ไส
เอาพุทธติ
อืม
สี่คนเป็นบัดเดียว
หมอนั่นก็ยังเป็นเรื่อยอยู่ มาอยู่พี่ก็เป็นไข้เรื่อยนั่นก็ได้
อ่า
เป็นนั่นเป็นนี่อยู่ได้นั่นก็แต่ว่าซำบ่ได้ซำข่อยซื่อ
เป็นไข้ยังไข้กว่าเป็นภายในเลยเนาะ
ข่อยนี่ อืมข่อยนี่หนักเด้อข่อยเป็นงวดใด
สิวเจ็บ
ข่อยจำได้ว่าข่อยเป็นพยาธิแต่ยังน้อยข่อยเป็นเก่ง เป็นแบบลายคือทุกมื้อนี่แหละบัดนี้ต่อมาประมาณเจ็ดปีแปดปีข่อยเริ่มเข้าโรงร่ำโรงเรียนก็บ่ได้เป็นมาเลยเดะปึกมาบัดนี้ช่วง
ข้อยตอนยังน้อยนั่น
ช่วงที่เอาผัวนี่
จำได้สองเทื่อที่เป็นนักนักอีหลี ตีนตีนเปื่อยพื้นตีนนี่เปื่อยโพงย่างบ่ได้เลยโพง
อืม
แบบมีหนองบ่แม่นหนองเป็นน้ำมันเหียงเด้ เปื่อย ย่างยันย่างบ่ได้ก็พอแห้งยันไหยันตีนกุดตีนขาด <laughs> แล้วนี่พอนั่นอีกเป็นอันนั้นเด้บี
อื ยังดอกเขาสะดุ้งบ่
บีซึมบัดนี้ตากระเดืองเหี่ยวกระเดืองเดือ
เอ้า
งเดืองมาเลย แล้วกินหักไม้กินอันนั้นอันนี้ไปแบบเช้าบัดนี้ก็ ตกใจเบิดหน่วยตาหันเดืองคือขี้หมิ่นบ่เลยแหละเงิน
อืม
เหี่ยวกระเดือง ตอนยังน้อยนะแต่ก็บ่น้อยปานใดได้อายุเจ็ดแปดปีเก้าปีเลย
เป็นสิเป็นบัดเดียวเนาะ ข่อยช่วงนี้ยังกินงอกกินเงียงเพราะว่ามันยังมันไข้อยู่แต่ว่าท้องเรามันยังนุ่ยนุ่ยแบบว่า
เจ็บอยู่ได้ข่อยยังเจ็บอยู่ได้ขนาดสิเดือนเดือนปลายแล้วเวลาเฮาอายยังเคืองอยู่ว่าบ่ดุ
มัน มันแบบ มันแบบบุ้ม บุ่มในท้องเราตลอดเลย
อ่า
เดี๋ยวนี้นะกวดจักมื้อนี่ก็ไปกวดมาตั้งแต่มื้อก่อนใส่บาตรมื้อนึงเนาะ
อืม
สองมื้อได้อเฮ้ยก่อนใส่บาตรสองมื้อตื่นมาเป็นมื้อห่อขนมมก
บ่แม่นมื้อวันวันวันอาทิตย์บ่วันวันเสาร์
วันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์ค่อยไป
อืมวันเสาร์จะไป
วันเสาร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัส พฤหัสบ่มื้อนี้
อืม
หกมื้อนี่เด้ ยังเครื่องแบบง่วงง่วงคิดหนักอยู่พี่น้องเอ้ยมันเพราะว่าใส่ติ่งเนี่ยมันอันตรายอยู่แล้วเนาะบัดนี้ซองอีกเป็นสองอย่างอีกมดลูกปั้นเบ้าอีกบัดนี้สาม
อืม
ลำไส้ติดเชื้อรา
อืม
โอ้ยสามอย่างเลย
ยะแล้วติ
อืม แต่ก่อนน่ะเป็นปอดปอดน่ะดีขึ้นแล้วหน่อยนึงปอดอักเสบปอดดำ
เจอแล้วเราเราคิดว่าถ่าร้านละมาไปจ้างนี่บ่
จักแล้วกูนึงง่วงเหงาอยู่บ่ตู้บ่ตู้ก็ได้
ผู้ตู้ก็ไปตู้ก็เงาอยู่เนาะผู้
อืม
คิดว่าถ้าเอาร้านน้ำร้านละมาพอสิมาส่งอยู่เรือนที่บ่
อัน
มาส่งอยู่เรือนเอาพาหลานไปสิไปจักว่าสี่โมงนี่น่ะสิค่ำเลย
อืม ทางบ่เตียงเพิ่นพาไปเลยบ่
แม่นเพื่อว่าพาน้องบิวตี้ไป
ขี่อยู่ไสแคมป์ของบ่หรืออยู่นี่
จังว่าเด้อว่าพาน้องบิวตี้เกลือบงเกลือปลาเลยสิแหละ
อ๋อยันไปพุ่นได้ซะ
มาดูโทรถามเพิ่นเนาะ
อืม
เออบ่นอนมื้อนี้
บ่นอนเลยมื้อนี้นะ อืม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 
ตู้แล้วก็นอนอยู่อู่พุ่น
อันนี้นิ่ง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 
ยันแต่หันนั้นเพิ่นปิดปิดจักโมงก็หันแต่อันนั้นเพิ่นน่ะได้เปลี่ยนเพิ่นน่ะ
จ้ะ
เจ็ดโมงบ่
ให้ข่อยเลยมื้อแลงสิเอามา
แต่ไอ้เวลาเพิ่นนอนบ่ติงน่ะคือสิคล้ายๆแน่
อืม แบบคือขาวนี่เนาะ
แม่นคือขาวแน่พอเพิ่นติงเนี่ยป๊าด
อืม แหล่บดดิ้นก็ยังแหล่
บิดคิงน่ะบิดอะละอะละ
อืม
ละปื้อๆเดือนปลาย วันที่สิบเก้าจะฮอดสองเดือนเนาะแต่ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิผูกแขนมื้อใดต้องถามว่าเตียงเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเพิ่นจ้องเอ้ย
ทางยาไปยาเนี่ยยาค้ำเพิ่นนั่นแหละยาคันน่ะถามอยู่ว่ามื้อใดสิผูกแขนจักก็โอ้โห
ก็หึงเดียวเลยเนาะ
เออ โพดดอกเดอกโพดโพได้แล้ว
หึงดิเห็นบ่
เออ
หึงแฮงน้องเจนี่นี่
เดือนไปเนาะ
แม่นเดือนปลายแล้วเด้
วันที่เท่าไหร่วันที่สิบเก้าฮอดสองนี่เนาะ
วันนี้วันที่ห้าแม่น
สิบเก้าได้เนาะ สิบเก้าได้เนาะ
สิบเก้า
อืมที่ห้า
สิบเก้าสองเดือน
ที่หาก็ยังอยู่สิบสี่มื้อ
มืดไปเนาะ
แม่นบ่ไปสิบสี่มื้อ
อืม
เอาสองเดือนไม่พอสองเดือนไวแท้บ่
อืมแต่งอยู่ตินี่
เบิ่งคนเด้พุ่นน่ะ
นี่เองแต่งอยู่ป้าลุงเอ้ยผมก็บ่มีน่ะ
อื ม ผมนี่มื้ออื่นมาสิแท้เพิ่นพี่น้องแท้ไปว่าต้องแท้เบิดทุกคนอยู่แล้วเนาะออกมาใหม่นี่แบบว่าออกพื้นออกไผหั้นนะ
อืม แท้แต่ผมไพ่บ่เป็นห้อง
แม่นแท้ผมมันพื้นออกไผแท้เอาให้เพิ่นแล้วก็ให้ปรุงเลยบัดนี้น้องบิว
ให้มันเส้นใหญ่เส้นตึง แถจักสองรอบสามรอบจ้ะ
น้องบิวดี้ก็
พอดีแบบโป่งกันมาหน่อยหนึ่งก็
เทื่อเดียว บ่เทื่อเดียวเนาะน้องบิวดี้เนาะสองบ่
สองเทื่อ แม่น
แท้ก็ก็เดือมเมาน้องบิวดี้แต่น้อยก็
อันโป่งกันมาพอดีดำๆนี่ก็แท้โป่งมาดำๆนี่แท้
อื ม
<laughs> มันจังเส้นใหญ่เนาะโอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเว้าไปยังยืดยาวไปบัดนี้
ไป
วันนี้ยังบ่เจอลูกสาวจ้ะปกติ
ยังเหลือแท่งยาวสิอู้เมื่อได้ได้นี่
รักรักรอลูกสาวเลย
ยังเหลือแท่งยาวสิอู้เมื่อได้นี่
โดยไปอุ้มเมื่อแล้ว
อู้เมื่อก็เด้อ
หาแพ้นำเด้อหาแพ้เจไปเด้อโอเค
กินนี่เนาะ เมื่อว่าเจนี่
เออบ่ลืมเว้าเมื่อเช้านี้กันเนาะถ่ายคลิปแล้วมันแรงพ่อแม่พี่น้องมันแดงแล้วมันลบไปเลยก็เลยจักสิไปผิดตัวใดจักสิผิดกวดเบียร์หรือสิผิดน้องมิวดี้ใส่เสื้อ
ถ่ายคลิปอัน น้องบิวดี้เพิ่นนุ่งโส่งนุ่งกางเกงอยู่พี่น้องเลยแต่ว่า
กางเกงรีวายเพิ่น
กางเกงนี่ไว้แต่ว่าใส่ใส่เสื้อลามหน่อยนึงเนาะบ่มี
แล้วก็แม่นปกติถ้าถอดเสื้อนี่ก็บ่เป็นหยัง
ข้ามาซื้อ
ตามชื่อบ่มีตู้แล้ววะ
อืมตัวไป
อืมโอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปหาปรุงมึงดูปรุงเพิ่นดิ้นแล้วเดี๋ยวค่อยสิไปต้มน้ำอาบเพิ่นเลยบัดนี้
ไปเด้อ ชุบ ไอ้ดินได้เหรอ
นอนแล้วโอ้โหโอเคปาลุงเนาะคลิปนี้ขอจบไปก่อนเด้อเนาะขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี บัดจุกุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะพอได้เงินซื้อนมน้องเจนนี่